สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูเอกพรวดีนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ และยังอยู่บทที่ 7 ทศนิยมอยู่ แต่วันนี้เราจะขึ้นเรื่องค่าประจำหลักกันนะคะ นักเรียนมาติดตามดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนค่าประจำหลักกันก่อนนะคะ ค่าประจำหลักของเลขจำนวนนับมีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ อย่างตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าระบบสุริยะมีดาว 8 ดวง เป็นบริวารนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เท่าไหร่คะ 57,909,176 กิโลเมตรนะคะ มาดูซิ เราเริ่มต้นจากหลักอะไรคะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้านนะคะ นี่คือหลักปกติที่เราจะหลักจำนวนนับนะคะ เริ่มจากหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้านนะคะ ยังจำได้กันอยู่ไหมคะ แล้วเราก็นำเอาตัวเลขที่อยู่แต่ละหลักไปใส่ลงหน่วยนะคะ6อยู่ในหลักนะคะ หลักหน่วยมีค่าเป็น6ถูกไหม10หลัก10 7อยู่ในหลัก10มีค่า70ถูกไหมค่าประจำหลักของเขานะคะ หลักร้อย100เนี่ย1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น100นะคะ9อยู่ในหลักพันมีค่าเท่าไหร่คะ 9,000 นะคะ หลักหมื่นอยู่ในหลักหมื่นหลักหมื่น0อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเป็น0นะคะ9อยู่ในหลักแสน มีค่าเท่าไหร่คะ 900,000 7อยู่ในหลักล้านมีค่าเท่าไหร่คะ7 ล้าน ถูกไหม5อยู่ในหลัก10 ล้านก็มีค่า50 ล้านนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูหลักค่าประจำหลักของทศนิยมกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูนิยามกันก่อนนะ <coughs> นิยามของหลัก ค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ หลักที่อยู่ไปทางขวา ของหลักหน่วยนะคะ หลักที่อยู่ทางขวาของหลักหน่วยหลักแรกก็คือทศนิยมตำแหน่งที่1เรียกว่าหลักส่วน10นะคะ มีค่าประจำหลักก็คือเศษ1ส่วน10หรือ 0.1 นะคะหลักที่อยู่ถัดไปทางขวาของหลักส่วน10นะคะหรือทศนิยม2ตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าหลักส่วนร้อยมีค่าประจำหลักคือ1เศษ1ส่วนร้อยหรือ 0.01 นะคะต่อไปค่ะหลักที่อยู่ถัดไปทางขวาของหลักส่วนร้อยคือทศนิยม3ตำแหน่งเรียกว่าหลักส่วนพันมีค่าประจำหลักเป็นเศษ1ส่วนพันหรือ 0.001 นะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูกันว่าที่นิยามเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะโอเคนะ ค่ะค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ มาเป็นตารางแล้วนะ ปกติก็จะเป็นหลักอะไรคะ หน่วย10ร้อยใช่ไหมคะแต่อันนี้ครูเอกจะให้เห็นภาพว่าทศนิยม2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง1ตำแหน่งเนี่ยเป็นยังไง จะถัดจากหลักหน่วยหลักมาทางขวา1ตำแหน่งก็คือส่วน10นะคะส่วน10ก็คือเศษ1ส่วน10หรือ 0.0 0.1 นะคะคือหลักส่วน10ทศนิยมเท่าไหร่คะทศนิยม1ตำแหน่ง นะคะ ต่อไปถัดมาจากส่วน10เป็นจากส่วนร้อยนะคะคือเศษ1ส่วนร้อยหรือ 0.01 ทศนิยมเท่าไหร่คะ2ตำแหน่ง นะคะ ต่อไปส่วนพันนะคะส่วนพัน ก็คือเศษ1เศษ1ส่วน 1,000 หรือเท่าไหร่คะ 0.001 นะคะก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะคะเดี๋ยวมาลองใน ตัวเลขกันว่าเราจะใส่ได้ถูกต้องไหมนะคะเดี๋ยวค่ะ มาดูนะคะดูตัวเลขเหล่านี้นะคะค่าประจำหลักของทศนิยมเรามาลองใส่กันดีกว่านะคะ หลักข้อ1 0.833ดังนั้นหลักหน่วยคือเลขอะไรคะเลข0ถูกไหม100กับ10ไม่มีเว้นไปนะคะส่วน10คือทศนิยมเท่าไหร่คะตำแหน่งที่1ก็คือ8นะคะ8ส่วนอะไรคะ8ส่วน10หรือ 0.0ขอโทษ 0.8 นะคะ 0.8 นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่ 2 คือทศนิยม2ตำแหน่งก็คือส่วนร้อยจะเป็นเท่าไหร่คะ3ส่วน100หรือเท่าไหร่คะ 0.03 นะคะ ต่อไปค่ะ หลักส่วนพันเท่ากับเท่าไหร่คะ3ส่วน 1,000 นะคะ หรือเท่ากับเท่าไหร่คะ 0.003 ยากไหมคะนักเรียนไม่น่ายากเนาะอ่ะมาดูข้อต่อไปค่ะ 23.8 ดังนั้น 23 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 20 ใช่ไหมคะ 3 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็หลักส่วน 10 คือเท่าไหร่คะ มีค่าเท่าไหร่คะ8ส่วน 10 นะคะ หรือ 0.8 นะคะทศนิยม ตำแหน่ง 2 กับ 3 ไม่มีเว้นไว้นะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ เท่าไหร่คะ264 2อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น200นะคะ6อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น60นะคะ ต่อไป4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น4 9อยู่ในหลักส่วน10ก็คือ9ส่วน10หรือ 0.9 นะคะ8อยู่ในหลักส่วนร้อยมีแค่ค่าเท่าไหร่คะ8ส่วน100หรือ 0.08 นะคะ ต่อไปค่ะ 63.726 6อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น60 3อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น3 7อยู่ในหลักส่วน10มีค่า7ส่วน10นะคะ7ส่วน10 0 จุดอะไรคะ 0.7 นะคะ2อยู่ในหลักร้อยมีค่า2เศษ2ส่วน100หรือเท่าไหร่คะ 0.02 นะคะ6อยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ6ส่วน 1,000 นะคะ มีค่าเท่าไหร่คะ 0.006 นะคะยากไหมคะไม่ยากมาดูข้อสุดท้ายค่ะ2อยู่ใน หลักร้อยมีค่า200 6อยู่ในหลัก10มีค่า60 3อยู่ในหลักหน่วยมีค่า3 1อยู่ในส่วน10มีค่าเศษ1ส่วน10คือ 0.1 นะคะ 2อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ เศษ2ส่วนร้อย 0.02 6อยู่ในส่วนพัน 0. เท่ากับเท่าไหร่คะ 0.006 ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ มาดูข้อนี้ค่ะเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ในของจำนวนต่อไปนี้อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่นะคะข้อ1 9.021 1 ตัวนี้ที่ขีดเส้นใต้เนี่ย มีค่าเท่าไหร่คะ1อยู่ในหลักส่วน อะไรคะ ส่วนพัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ1ส่วน 1,000หรือเท่าไหร่คะ หรือเท่าไหร่คะ หรือ 0.001 นะคะ มาดูข้อ2ค่ะ ดูข้อ2ค่ะ 8.904 9 อยู่ในหลักอะไรคะ9อยู่ในหลักส่วน10หลักส่วน10หลักส่วน10ก็คือ9ส่วน10หรือเท่าไหร่คะ หรือ 0.9 นะคะ 0.9 นะคะ ต่อไปค่ะ 4 47.272 2 ตัวนี้ 2 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ2ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพัน มีค่าเท่าไหร่คะ 2,000 2 เศษ2ส่วน 1,000 หรือ 0.002 นะคะ ต่อไปค่ะข้อ4ค่ะ 390.135 3 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะส่วนร้อย มีค่าเท่าไหร่คะ3ส่วน100หรือ 0.03 นะคะ ต่อไปค่ะ 531.456 4 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ4 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน10 หลักส่วน10มีค่าเท่าไหร่4เศษ4ส่วน10หรือ 0.4 ยากกันไหมคะไม่ยากเลยเนาะนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ลองมาดูในการเขียนรูปทศนิยมนะคะ มาดูดังนั้น7อยู่ในหลักส่วน10แสดงว่าทศนิยมตัวที่เท่าไหร่คะ ตัวที่1ตำแหน่งที่1ดังนั้นข้างหน้าไม่มีก็ใส่ 0.7 ถูกไหมคะ8อยู่ในหลักส่วนร้อยทศนิยมตัวที่2 2อยู่หลักส่วนพันคือทศนิยมตัวที่3ยากไหมคะเด็กๆ ไม่น่าจะยากเนาะน่าจะเข้าใจอยู่นะคะข้อ2 2,649ส่วนพัน2,600 640แสดงว่าจุดเท่าไหร่คะ ส่วนพันทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่3 0ตัวตำแหน่งหนึ่งเป็นที่1เป็น0 0ตำแหน่งที่2ก็0ตำแหน่งที่3คือ9นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ3ค่ะ 6,402 หน่วย2หน่วยคือหลักหน่วยถูกไหม 6,402ใช่ไหมคะจุดอะไรคะ2 2ส่วน10ก็คือ ทศนิยมตำแหน่งที่1ก็คือเลข2นะคะ ทันไหม ไม่ทันกลับไปดูต้นคลิปกันใหม่นะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะข้อ4ค่ะ180 180กับส่วนร้อยแสดงว่าตรงข้างหลังไม่หน่วยไม่มีอะไรใส่0นะคะส่วนร้อยส่วนพันดังนั้นส่วน10ไม่มีใส่0 1ส่วนร้อยก็คือตำแหน่งที่2ถูกไหม ส่วน พันก็คือตำแหน่งที่3นะคะ8หน่วยแสดงว่า8หน่วย ส่วน10ตำแหน่งที่1ส่วน10ตำแหน่งที่1ส่วนร้อยตำแหน่งที่2ส่วนพันตำแหน่งที่3ก็คือ3 4 2ยากไหม ไม่น่าจะยากนะคะพูดง่ายๆว่าครูขอทวนอีกทีนึงเนาะถ้าทศนิยม ตำแหน่งที่1 1ตำแหน่งเนี่ย1ตำแหน่งเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่คะ ตำแหน่ง1เนี่ยเท่ากับ1ส่วน1ส่วน10ถ้าทศนิยม ทศนิยม2ตำแหน่ง เท่ากับ1ส่วน100ถ้าทศนิยม3ตำแหน่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ1ส่วนพัน นะคะแค่นี้เองไม่น่าจะยากนะคะแค่นี้เองไม่น่าจะยากนะคะ นะทบทวนกันไว้จำแค่นี้ค่ะแค่หลักง่ายๆว่าทศนิยม1ตำแหน่งก็คือ1ส่วน10นะคะ2ตำแหน่งคือ1ส่วน100 3ตำแหน่งก็คือ1ส่วนพันนะคะแล้วก็1ตำแหน่งนับ1ใส่จุด2ตำแหน่งนับ2 1 2ใส่จุด3ตำแหน่งนับ1 2 3ใส่จุดข้างหน้าแค่นี้เองเทคนิคเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 7.7 นะคะมาดูว่าขีดเส้นใต้ใดที่มีค่าน้อยที่สุด ดังนั้นข้อไหนข้อ 1 2 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ หลัก20หลัก10มีค่าเท่ากับ20นะคะ ต่อไป2ตัวนี้หลักเท่าไหร่คะ หลักส่วน10เขียนยังไงคะเศษ2ส่วน10หรือ 0.2 นะคะ ต่อไป2ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะส่วน100มีค่าเท่ากับ2ส่วน100นะคะหรือ 0.02 2 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ100มีค่าเท่าไหร่คะ200นักเรียนดูสิคะที่ครูเอกวิเคราะห์เนี่ยค่ะว่า ตัวไหนที่ค่าน้อยที่สุดคือหลักส่วนอะไรคะ หลักส่วนร้อยดังนั้นนักเรียนวงเลยค่ะ นะคะเนี่ยครูเอกพาทำพอเข้าใจไหมคะ นะคะเราต้องมาออกมาวิเคราะห์ทีละตัวนะว่ามันอยู่ตามหลักของอะไรค่าใดมีค่าหลักน้อยที่สุดนะคะต่อไปข้อ2ค่ะ3ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ300หลักร้อยอยู่มีค่า300 3ตัวนี้หลักอะไรคะส่วน10 3ส่วน10มีค่าเท่ากับ 0.3 3ตัวนี้คือหลักแรส่วนพันหลักส่วนพันเท่ากับ3ส่วน1,000นะคะหรือ 0.003 3ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ อยู่ในหลักอะไรคะหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ3ดังนั้นรูปตัวไหนที่น้อยที่สุดคะ หลักส่วนพันน้อยที่สุดนะคะยากไหมคะ ไม่ยากนะครูเอพาวิเคราะห์แต่ละข้อแล้ว ค่ะนักเรียนมาดูข้อ2ใหญ่นะคะเลขโดดที่ขีดเส้นใต้จำนวนใดมีค่ามากที่สุดเรามาวิเคราะห์กันเลยค่ะ ข้อ1 7ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ7ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนร้อย7ส่วนร้อย มีค่าเท่ากับ 0.07 7ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน10มีค่าเท่าไหร่คะ7ส่วน10หรือ 0.7 ต่อไปนะคะ7ตัวนี้อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น70 7ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ700ดังนั้นค่าที่มากที่สุดคือ ค่าที่มากที่สุดคือ711นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ2ค่าของเลข9นี้คือหลักอะไรคะ หลักส่วนร้อย9ส่วน100หรือ 0.09 9ตัวนี้เลยคือหลักส่วน10 9ส่วน10หรือ 0.9 9ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ9ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.009 9ตัวนี้อยู่ในหลัก10อยู่มีค่าเท่ากับ90ค่าใดมากที่สุดคะ691มากที่สุด นะคะส่วน10ส่วน10รองลงมาถ้าเรียงลำดับส่วน10ส่วน10ส่วนร้อยและส่วนพันนะคะเรียงลำดับจากน้อยจากมากไปหาน้อยต่อไปข้อ3ค่ะ ข้อ3นะคะ1ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะส่วน10มีค่าเท่ากับ 0.1 นะคะ หลักตัวนี้1ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะหลัก10มีค่าเป็น10 1ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพัน1ส่วน 1,000นะคะมีค่าเท่ากับ 0.001 นะคะ1ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ100ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากกันเลยนะคะนะคำตอบคือข้อไหนคะที่มีค่ามากที่สุดคะ ข้อ157ถูกไหมคะมีค่ามากที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะเป็นแบบฝึกที่ข้อ3ใหญ่ให้เขียนอยู่ในรูปแบบทศนิยมไม่ยากนะคะเราทำไปแล้วเมื่อกี้เนาะข้อ1 2 10 2 10ก็คือ20หลักหน่วยคือ26นะคะ26จุด 26 จุดเท่าไหร่คะ3หลักส่วน10ก็คือ3หลักส่วนร้อยคือ5หลักส่วนพันคือ2เท่าไหร่คะ26.352เด็กๆทันไหมเอ่ยนะคะมาดูข้อ2ค่ะ 3,200 3,240หน่วยคือ6ใส่จุด ส่วนร้อยทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่คะตำแหน่งที่2ดังนั้นตำแหน่งที่1มีไหมไม่มีใส่0นะคะส่วนร้อยคือตำแหน่งที่2ส่วนพันคือตำแหน่งที่3ยากไหมคะไม่น่ายากนะต่อไป ข้อ3 380 387นะคะ387จุดอะไรคะ จุด ส่วนร้อยคือตำแหน่งที่2ส่วนพันตำแหน่งที่3ดังนั้นหลักส่วน10ไม่มีใส่0ตำแหน่งร้อยส่วนร้อยก็คือตำแหน่งที่2ใส่1ส่วนพันคือตำแหน่งที่3เด็กๆคะทันไหมเอ่ย นะถ้าไม่ทันกลับไปดูต้นคลิปใหม่ทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ครูเออธิบายให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะค่าประจำหลักเราเจอกันแค่นี้เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้าค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ